จากนี้ไปมึงกับกูต้องปั๊มแรงทุกที่ทุกเวลาห้ามหยุดพัก
รีบฟาร์มรีบฆ่าคนมาเอาแต้มคิวเข้าใจปะ
ถ้ามึงรู้ว่าตาไหนไม่ชนะให้รีบเริ่มตาใหม่ทันทีเลย
คนเราพอมันได้ขึ้นที่สูงเมื่อไหร่ ไม่มีใครอยากลงต่ำหรอก
ทำไมยังไม่ส่งงาน
เดี๋ยวเสร็จเองก็เห็นเองอะ
สองแสนพี่หายผมได้ไหม
กูหาให้มึงได้ แต่มึงมีปัญญาทำหรือเปล่า?